เฮ้ย เมื่อกี้มันคืออะไรอะ โอเคครับ ก็ วันนี้นันนี้ไปโปรเจกต์อ่าโปรเจกต์วันเกิดของนันนี้นะครับ ที่ ที่แฟนๆชาวโคตะอินะครับ ได้จัดให้นันนี้ก็ได้สัญญากับทุกคนไว้ก็ ไปเผลอพูดก็เลยมารับผิดชอบตัวเองนะครับ ก็ จะมาแกะของขวัญ แต่ว่าแต่ว่าจริง ๆ แล้วนันนี้ก็แกะไปแล้วประมาณหนึ่งก็แกะของขวัญไปแล้วประมาณหนึ่งแล้วเพิ่งนึกได้ว่า เอ้ย เรามาแกะของขวัญให้ทุกคนด้วยละกันอะไรเงี้ยครับ ก็เลย เดี๋ยวมาเริ่มแกะกันก่อนละกัน อ่า คืออันนี้อันนี้แกะไปละ อันนี้เป็นได้แก้วน้องหมีเนยนะครับ นี่เดี๋ยวใช้กินทุกวันแน่นอน น่ารักดีครับ เดี๋ยวเรามา เริ่มจาก อืม นี่แล้วกัน นี่นะครับ อ่าเป็น ผมไม่ได้มาขายของนะ อันนี้เป็น เป็นกล่องสุ่มพวกอ่า ซาริโอนะครับซาริโอใช่ไหมอ่ะ ผมก็ไม่แน่ใจ ตัวที่ผมอยากได้ก็เป็น My Melody ไม่ก็ อ่าคุโรมิก็ได้นะครับสองตัวนี้อ่ะ เดี๋ยวผมจะเปิดละ <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ให้ของขวัญอันนี้มานะครับ ครับ มาเปิด นี่ เอาแล้วไง เฮ้ย นี่ ได้ของขวัญมานะครับ เก็บไว้เก็บไว้ก่อน ขอบคุณมากนะครับ มาไม่นานนะครับ มาแป๊บเดียวเดี๋ยวไปละ ขอบคุณมากนะครับ เอากล่องต่อไปกล่องต่อไป อันนี้เป็นมอลลี่นะครับ น่าจะเป็นซีรีส์สาม โอเค แกะกัน ตัวที่อันนี้อยากได้นะครับ อยากได้ตัว อยากได้หมดเลย อยากได้หมดเลย แต่ว่าเอาเป็นสีชมพูตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้ไม่ก็ตัวนี้ โอเค เริ่ม อารมณ์ดี กล่องแรก เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยใครอยากให้ผมเปิดกล่องไหนมาให้ผมเปิดได้นะ ผมว่าผมมือทองอะ ผมว่าผมมา นี่นะครับของขวัญอีกหนึ่งชิ้นนะครับขอบคุณมากนะครับ เก็บไว้ก่อนหนึ่ง น้องมอลลี่ เดี๋ยวเรานี้เรามาอ่านการ์ดบ้างดีกว่าอันนี้เป็น อันนี้เป็น การ์ดงานวันเกิดที่ ทุกคน ให้เขียนให้นันนี้วันนี้นะครับก็ น่าจะอ่านทั้งคืนเดี๋ยววันนี้อันนี้ไปไล่อ่านอ่าของคนนี้แล้วกัน นี่ของคุณฟอฟอนะครับนี่นี่ของคุณฟอฟอนะ อ้าว ผมมีหนวดได้ไง สุขสันต์วันเกิดนะคะน้องนันนี่ขอให้ปีที่ยี่สิบเจ็ดของนันนี่เป็นปีที่ดีมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่ว่าจะทำอะไรเริ่มต้น อะไร แย่ละ มีมีปัญหาแล้วครับ เริ่มต้นอะไรในปีนี้เหรอเฮ้ยให้ปีนี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดีเดี๋ยวจะ คอยส่งกำลังใจให้นะคะ จากพี่ฟอฟอนะครับรักน้องนานีนะขอบคุณมากนะครับขอบคุณมาก อีกสักหนึ่งคนแล้วกันเดี๋ยวเราไปเปิดกล่องต่อแล้วเดี๋ยวผมจะไปละเพราะว่าเดี๋ยวผมไปทำอะไรอีกหลายอย่างนะครับ ก็ อยากมาคุยกับทุกคนก่อนอยากมาขอบคุณนะแล้วก็ อ่าผมมาโปรโมทด้วยวันวันพรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้ถ้าใครเฮ้ยมันมันมีหนวดได้ไง อ่าวันพรุ่งนี้นะครับอ่าใครที่ อ่าพอดีพรุ่งนี้เนี่ย มีรวมพลอ่าเจอหนันนี้กับสกายนะครับก็ถ้าใครว่างใครที่ลงทะเบียนไม่ทันก็สามารถมาเจอได้นะครับแบบมาเจอได้จริงๆนะครับทุกคนไม่ต้อง ไม่ต้องคิดว่าตัวเองไม่มีสิทธิ์นะทุกคนมีสิทธิ์นะทุกคนเจอกันได้ มาเจอกันได้นะครับแต่อาจจะแบบผมไม่รู้ว่าเขาจะจัดยังไงแต่ว่าทุกคนมาเจอได้ บอกว่ามาหาพี่ชินทุกเขาก็เกรงขามกันหมดแล้วครับ ขอให้ในนี้มีความสุขมากๆมีรอยยิ้มในทุกๆวันโอ้โหอันนี้อ่านยากเลย แฮป โอ้โห มันไม่ได้ผิดที่ทุกคนนะมันอาจจะมีปัญหาที่ผมเองแหละ ที่อ่านไม่ออกเอง อ่ะแต่ผมรู้ว่าเขาอวยพรผมนะครับ ความสำเร็จ ในจุก ใน โอ้โห ที่เลือก รู้ว่าเลิฟนะนี้นะครับขอบคุณด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับพี่แต้วใช่ไหมนะพี่แต้วพี่ พี่ อืมยากจริงครับขอบคุณมากนะครับ เป็นปึกเลยเดี๋ยวนี้จะไปอ่านนะครับคืนนี้ก็อ่านก่อนสวดมนต์แล้วกัน เออ เดี๋ยวเราไปเปิดของขวัญกันเลยดีกว่า ไปกันต่อครับ นี่นี่นี่ ผมมีน้องหมีเนยอีกนี่อันนี้ผมก็แกะแกะแกะไปแล้วแกะไปแล้ว น่ารักมาก มีนี้ด้วยนะ นี่แฟนคลับทำให้น่ารักแล้วก็มีเป็นหมีแพนด้าเออ เยอะคือผมแกะไปก่อนเยอะเผลอเผลอแกะไปก่อนนะครับขออภัยด้วย แล้วก็จริงๆมันมีจดหมายของแฟนคลับอีกเยอะเลยที่แบบมากับของขวัญอ่ะเดี๋ยวผมแกะแกะกล่องนี้ก่อนแล้วกัน เอ๊ะกล่องไหนเอาไหนดีอ่ะ อันนี้ก็ได้ อันนี้เป็นเขียนเลยว่า My Melody นะครับขอบคุณมากนะครับผมเกิดวันที่สามสิบนะครับไม่ไม่ได้เกิดวันที่ยี่สิบเจ็ดนะ เดี๋ยวทุกคนเข้าใจผิด เออผมอาจจะ เออ โอเค มาอ้าว ทำไมหนูเป็นหมีแพนด้าอ๋อไม่ใช่ My Melody ถูกหมีแพนด้ากิน เออนี่ ห้อยกระเป๋าแน่นอนน่ารัก เสร็จข้าพเจ้าขอบคุณมากครับ นี่เป็น อ่าชินจังขอบคุณมากครับ น่ารักมาก แล้วก็มี My Melody อีกนะครับโอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก จะเก็บรักษาไว้อย่างดี อันนี้เป็น โอ้มันจริงๆมันก็สนุกดีนะแบบว่า แกะของขวัญอ่านี่เป็นเสื้อนะครับเสื้อน่าจะเป็นเสื้อสเวตเตอร์ ลายชินจังนะครับจากชินโนสุเกะ กับอ่า กับตัวละครเขาที่เขาชอบกินขนมอ่ะผมจำชื่อขนมไม่ได้ นี่ ขอบคุณมากครับ เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับของขวัญจากพวกท่าน แล้วก็มีการ์ดอวยพรนะครับ เป็นการ์ด Happy Birthday ที่ อวยพรด้วยความจริงใจนะครับแบบอาจจะให้เรา random กันเอง อ๋อไม่ใช่ครับมีอีกจดหมายหนึ่ง ก็ ขอบคุณมากนะ อ๋อ นี่ Happy Birthday นะคะ โห ขอบคุณที่แบบเกิดมาเลยเหรอ เกิดในชีวิตเขา โอ้ย โอ้เขา I'm very happy that you are Japan อ๋อ เขามาจากญี่ปุ่นด้วยนะครับ ของขวัญจากญี่ปุ่นนะครับ เขาชื่อว่า อิชิกาวะเหรอ ใช่ไหม น่าจะใช่ครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมาก เก็บข้อความไว้ ไป อืม เมื่อกี้มันเก็บเอาออกมาได้ไง เขาทำยังไงให้มันเก็บมาได้ มันยัดใส่ไม่ได้ อ่า อันต่อไป นี่นะครับ เป็น จาก มีเสียงด้วย อ่า มีเสียงด้วย อาจจะเป็น หมูเด้งก็ได้ ใครไปรู้ Crazy นะ มันแกะยากมากด้วยซ้ำ เฮ้ย เขาคือน้อง My Melody ใส่ชุดกิมิโน น่ารักมาก ไอ้ นี่ feel แบบว่า ห้อยพระนะครับ แบบว่าองค์องค์ องค์พ่อ My Melody นะครับ รุ่นนี้หากันให้ควักเลย บูชากันเลยเนี่ย feel แบบ ห้อยจตุคามนะครับ โอ้ยโอ้ย นี่ครับ แบบนี้ครับ อ่า หาเถอะ องค์นี้แหละ ห้อยและแคล้วคลาด หรือว่าเราจะไปแบบน่ารักก็ได้ เฮ้อ น่ารักดี ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก น่ารักดี แต่ผมชอบแบบนี้มากกว่า หลวงพ่อไมเมโลดี้ เก็บไว้เก็บไว้ ขอบคุณมากนะน่ารักมากครับเฮ้ยมีอีกอันนึง อ๋อผมก็ว่าเสียงอะไรนี่อันนี้เป็น สามารถบูชาได้แบบองค์เล็ก <laughs> ไม่ใช่อันนี้ก็เป็นกระดิ่งกระดิ่งโชคดี ไมเมโลดี้ น่ารักน่ารักขอบคุณนะขอบคุณมากครับนี่น่าจะแบบจากญี่ปุ่นอีกแล้ว ขอบคุณมากครับ จะเก็บไว้อย่างดี ต่อไปครับเรามาแกะกันต่อดีกว่า อันนี้ผมไม่เคยมีเลยอันนี้ผมยังไม่เคยมีเลย นี่เป็น คุดดี้เหรอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะนี่ แกะเลย อ๋อ นี่คืออะไรบอกว่าเป็นสีชมพูแล้วหรือเปล่า โอ้ ขาด เซ็งเลย อ๋อสีชมพูแล้วใช่เขาบอกมาแล้วอันนี้เป็นสีชมพูแล้ว ดีใจ เฮ้ยน่ารัก น่ารักดี นี่ครับ รุ่นนี้ก็ แบบว่า ไม่เอาดีกว่าไม่เล่นดีกว่าไปกันต่อครับไปขอบคุณมากครับ อ่ะเดี๋ยวอีกสักสองสามชิ้นแล้วเดี๋ยวผมไปแล้วนะอันนี้ก็เป็น ให้ให้เดาเอา <laughs> มาอีกแล้ว กล่องสุ่มมาอีกแล้ว ให้เดาว่าผมอยากได้ตัวไหน ผมอยากได้หมีแพนด้ากับ สีชมพูแล้วก็ secret นะครับก็ขอให้ได้ลุ้นกัน นี่ครับ หนึ่งสองสามเฮ้ยเชี่ย เฮ้ย ผมพูดคำหยาบขอไปครับ น้องหมีแพนด้านะครับนี่ดีใจมากขอบคุณมากนะครับ ทำตาน้องตรงๆก่อน น้องน่ารัก ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับกล่าวสวัสดีครับ ก้มหัวลูกๆขอบคุณครับขอบคุณครับ อืมไอ้หนู อยู่กับพี่นะ พี่ปกป้องหนูเอง อ่ะ ชิ้นสุดท้ายแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตไปแล้วนะครับ อ่านี่ผมมีหมีแพนด้าสีชมพูด้วยหนึ่งนี่ก็เพิ่งเปิดได้ผมเปิดไปแล้วก่อนหน้านี้แล้วก็มีเค้กอีกมากมายนะครับซึ่ง กินเสร็จก็เดี๋ยวไปเช็คว่าค่าเบาหวานขึ้นไหมนะครับ เพราะเยอะมากจริงแต่ผมจำเป็นต้องกินนะไม่กินก็เสียดาย อ่า นี่เป็นน้องหมีเนยนะน่ารักมาก แล้วก็ อ่ะเดี๋ยวอีกหนึ่งชิ้นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปละ อันนี้เป็นอะไรเอ่ย อยากรู้หรือเปล่า ไม่บอกหรอกเก็บไว้ดีกว่า แล้วเล่นเดี๋ยวแกะให้ ก็พรุ่งนี้นะครับถ้าใครว่างก็มาหากันได้นะครับที่ ตึก จี เอ็ม เอ็ม นะครับย่านอโศก เวลาสองทุ่มนะครับรวมพลเจอเจอนานิครั้งแรกกับสกายครั้งแรกนะครับนานิก็จะเจอทุกคนครั้งแรก กับสกายครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันนะครับก็อ่าเป็นหมวกบินนี่นะครับ ใน โคตรเฟี้ยว เฟี้ยวเลยเท่เลยด้วยซ้ำนะอันเนี้ย ขอบคุณมากนะครับ จากคุณ แทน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  ซาร่าซาอืม ถ้าผมอ่านผิด ขออภัยอีกนะครับ From Japan อีกแล้ว ว้าว เขาคือ Japan โคตเอะนะครับ อ๋อซาร่าซังงี้หรือเปล่าซาร่าซัง ริวโตเซมัส นี่ birthday even for first time โอ้ย first time เลยเหรอ โหเขาเจอผม ที่ Shooting Star คอนเสิร์ตนะครับ in Japan อะเยียโหใช่มันนานมาก นานมากๆเลยครับ โอ้ยผมก็รอเจอเหมือนกัน โอ้ยผมก็อยากไป Japan อีกครั้งเหมือนกันครับ โหผมก็อยากไป Japan เหมือนกัน I love you พี่อันนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณจริงๆครับขอบคุณแฟนคลับมากๆผมก็รักทุกคนเหมือนกันนะถ้าไม่มีทุกคนก็ ไม่มีอันนี้ทุกวันนี้เลยไม่รู้จะพัฒนาตัวเองไปทำไมเลยนะครับขอบคุณทุกคนมากนะ มา ตอนนี้ก็ ครบโควต้าแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้อ่านคอมเมนต์นิดนึงแล้วกันไม่ได้คุยกับคนดูเลยมา นิดหน่อยแล้วกัน คือพรุ่งนี้นะฮะ อี พี ห้าแล้วนะครับ High School Frenemy มิตรภาพคราบศัตรูนะ ใครอยากรู้ว่าชินจะเป็นยังไงเซนจะเป็นยังไงก็ไปดูกันนะครับแล้วถ้าใครยังไม่ได้ดูนะ ใครยังไม่ได้ดูนะครับก็สามารถไปชมย้อนหลังได้ตอนนี้ก็ยังดูทันเพราะว่ายังมาสี่ อี พี อยู่เลยคือสี่ อี พี เนี่ยมันเหมือนแบบว่า ความเข้มข้นเหมือนแค่กำลังมาแบบเหมือนเอา แบบน้ำจิ้มเอาถ้วยมาแต่ยังไม่ได้ใส่น้ำจิ้มเลยด้วยซ้ำ อี พี ห้ามา อี พี หกมากำลังเทน้ำจิ้ม เจ็ด แปดมานี่คือเหมือนเอาข้าวแบบมากินด้วยแล้วอร่อยอร่อยเลยจริงๆผมบอกเลย อี พี สิบหกก็คืออิ่มครับอิ่มแบบโอ้โห ดีอ่ะ ดีเลยอ่ะผมไม่อยากสปอยนะแต่มันดีเลยอ่ะจริงๆจริงๆนะ นะครับ ผมพูดเพราะไหม เฮ้ย ผมไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์นะ เนี่ย ฮะ นี่แต่ว่าผมมีแพนด้านี้นะอันนี้เป็นหมีแพนด้าที่ห้องอยู่แล้ว <laughs> แล้วตอนนี้น้องก็มีเพื่อนมาเพิ่มเต็มเลย วันเกิดไลฟ์ไหมเออวันเกิดอะไรวันเกิด วันเกิดน่าจะไม่ได้ไลฟ์ครับเพราะว่าผมก็น่าจะไป ทำแบบ ชีวิต อันแสนสดใสของผมนะ น่าจะเดี๋ยวดูสถานการณ์ก่อนนะครับพอดีวันนี้มันแบบ มีว่างพอดีอะไรเงี้ย อยากกลับกรุงเทพเพื่อไปหาพี่ NANI โอ้ยขอบคุณมากนะครับ สามารถมาเดินทางมาได้นะกรุงเทพยังอยู่ที่เดิมมันยังไม่หนีไปไหนนะ ก่อนที่มันจะหนีนะ แต่ว่า แต่ว่า อ่า High School Frenemy มันซีรีส์มัน on แล้วมันมันจบได้นะ แล้วเราจะมาดูย้อนหลังเนี่ยมันน่าเสียดายนะครับมันต้องดูทันทีอ่ะจริงๆ อ่ะใครอยากถามอยากถามอะไรนะนี้เกี่ยวกับซีรีส์ก็ได้นะครับหรือว่า ถามนะนี้เกี่ยวกับ นะนี้ก็ได้มาเลย พรุ่งนี้นะสองทุ่มนะครับสามารถมารวมพลกันได้เป็นการพบปะครั้งแรกเลยนะครับมันไม่มันไม่ใช่การสัมมนาคมนะครับแต่ว่ามันมันเป็นการที่พวกเราอ่ะมาเจอกันแล้วเรามาทำแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ผมอาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ พี่ชินโหดหรือเปล่าโอ้ยพี่ชินโหดมาก โหดเหมือนผมเลยอ่ะชินกับผมในความโหดนี่แบบ เหมือนเคียงข้างกันมาแบบเนี้ยแบบโหดอ่ะคือ คือเอาเรื่องอ่ะ หนูพูดไม่ชัดอ่ะใช่หรือเปล่าเราเราฟังไม่ดีหรือเปล่าผมพูดชัดแล้วโทรศัพท์โทรศัพท์ไม่ดีหรือเปล่าครับเสียงที่ออกอาจจะได้ยินไม่ชัดหรือเปล่า พี่ชินเท่ไหมโอ้โหเท่ดีครับ เท่ดีครับคุม นะ เอาละครับ จะทำอะไรนะ จะทำอะไร จะจะไปแล้วนะครับก็ เดี๋ยวไหนนี้ไปก่อนนะ อ๋อ พี่ชินจะใจอ่อนไหมนะ ไม่บอกหรอก ไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ มีความสุขมากๆนะพรุ่งนี้ใครว่างก็เจอกันนะครับขอบคุณทุกคนขอบคุณแฟนคลับวันนี้นะครับที่มาดูนันนี้ขอบคุณแฟนคลับที่มา support นันนี้ขอบคุณแฟนคลับที่แบบ อ่า มา support ขอบคุณทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนใหม่หรือคนคนที่เพิ่งมาค้นแบบเพิ่งมาเจอนันนี้คนที่เพิ่งมาแบบติดตามก็อยากขอบคุณมากๆขอบคุณที่ ที่เลือกจะติดตาม นันนี้นะครับแบบนันนี้ก็รู้สึกดีใจเป็นเกียรติแล้วก็มีมีกำลังใจมีพลัง มากๆคือผมอาจจะพูดไม่ค่อยเก่งไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ว่า มันอัดอั้นอยู่ในใจผมอยากขอบคุณทุกคนจริงๆแล้วก็ นันนี้ก็ นันนี้ก็ ขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันมาตลอดนะขอบคุณทุกคนที่ ที่แบบที่รักเราขอบคุณทุกคนที่แบบเอ็นดูอ่ะขอบคุณ อะไรดีอ่ะคือมันแบบมันอยู่ข้างในเนี่ยนันนี้อยากขอบคุณทุกคนจริงๆแบบ ขอให้ทุกคนมีความสุข นะครับขอให้ทุกคน happy ขอขอให้ความรักที่ทุกคนให้ในนี้มาก็ให้ความรักรอบตัวนั้นกลับไปหาทุกคนเยอะๆเหมือนกันนะในนี้ต้องไปก่อนนะครับ แต่ว่าต้องไปหาข้าวกินอีกเดี๋ยวร้านปิดเพราะชอบสั่งข้าวไม่ทันแล้วร้านปิดอ่ะสั่งข้าวไม่ทันแล้วร้านปิดแล้วไม่เคยได้กินเลย บางทีแบบฝนตกอะไรก็ไม่ได้กิน เซ็งมากเลยครับ สุดท้ายก็ได้กิน อะไรก็ไม่รู้ที่ตัวเองไม่อยากกิน ครับผมอันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบายครับ ขอบคุณมากนะเดี๋ยวเดี๋ยวไปแกะของขวัญต่อด้วยยังมีอีกเซตหนึ่งถ้าแกะยาวกว่านี้เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะยาวเกิน มาไลฟ์ด้วยนะไปแล้วนะบ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ